นี่ไงหมา นี่
แล้วมันทำยังไงหรอ
เราก็ต้องเลือกรูปกดดีๆ ไม่เหมือนกัน
มันต้องกด
นี่ นี่เราต้องหารูปตาข้างล่างที่มันบอกเรา เออ อืม โอ้ยของมันเยอะมากเลยตาลายเลย นี่คืออะไรกันไม่รู้เนี่ยเงินเนาะนี่ไงโอ้ทำเงินตกอย่างนี้ก็ได้เหรอ นี่เราจะ ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่เจ้าแมวเหมียว แมวเหมียวกับ อันนี้แล้วก็แว่นตา แมวเหมียวหมู เหมียวเหมียวหมูหมู
โบ โบ
นี่ไม่ใช่
มอมีมันก็มีโบด้วย
ต้องหาตรงเนี้ย หาแถวๆเนี้ย ซึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหนหมด หามันนี่ด้วย นี่ไงเจอหมาอีกแล้ว นี่ไงเจอนี้แมวน้ำแล้ว ตัวแรกเลยนะแมวน้ำเนี่ย โผล่อะไรตรงนี้ก็ไม่รู้ นิ่ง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  นิ่งนิ่งนิ่ง นี่ได้อีกแล้วนะได้แบบงงๆ พั่ว พั่ว นี่ไงตัวหนึ่ง ไหนอีกอะ อะไรอะอ๋อ I'm sorry ไหนอะ นี่เหรอ ก็ดีอะ นี่ดีอะอะไรอะ โอ้ยหมดเวลา อะไรวะ เอาเสียดาย เสียใจอะชี้ไปทางไหนก็ไม่รู้เข็มทิศมาแป๊บเดียว นี่ไง นี่ไง มากินเลยมันอร่อยมากเลยนี่
ฮะ
กินกับอันดาไปหน่อยนึงแต่ว่ารอกินพร้อมแม่อยู่
เออเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอกวาดบ้านถูบ้าน
เออ
ส่งหมูเพิ่งกลับมาไง
อ่าฮะ
เอาอันดาไปเรียนกี่โมงเนี่ย
อันดาตอนไปทดสอบตอนสี่โมงมันแลนด์มาร์คมันเปิดตอนสี่โมงสิบโมงเช้าอ่ะ
ก็ต้องไปนั่งรอเขาเลยแล้วก็เวลาแล้วอ๋อแล้วเรียนไปเรียนจริงๆเมื่อไหร่อ่ะ
ยังไม่รู้ต้องไป test ก่อนเพราะมันยังไม่บอกราคาอูเลยอูบอกอูถามราคาเขาไม่ยอมบอกเขาบอกว่าให้น้องเข้ามา test ก่อนนะคะ
ปัดดูจาก ปฏิญาณเด็กว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ นี่ไงเจอแล้ว ฮะ มีตัวเดียวเลย นี่รูบิด เจอรูปแรก นกมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่ไงเจออีกตัว บังดีนะ ลอยมาบังตรงไหน ไหนอ่ะ อะไรอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะชี้อะไรอ่ะโอ้ยไม่ได้เลย ไง คลิกไม่โดนสักที ตะเกียง วิเศษรูปแบดมินตันรูปหัวใจ จักรยาน ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นครบแล้วขวดขวดกระป๋อง ตะเกียง เงิน ขนม มันนี่ มันนี่แปดอัน
ไม่มีหรอ
มันนี่ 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 อยู่ตรงไหนหมด ส่วนเดิม นี่ไง อืม อืมอืมอืม มันนี่ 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 มันจะกูเตอร์ไม่ใช่ หรือไม่ก็ไม่ใช่ โอ้โอ้หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบแปดแล้วนะ ถังสี หาอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย หาขนมหา เออ ขนมเหา หวี หาขนมเหาหวี เนี่ย
มันคือไม่เคยใส่
นี่ไงลูกบิก
ที่มา
นี่ไง นี่ไง น้องหมา เจ็ดสิบ ไม่ถูกนะ สี่ เครื่องไม้ บอกแทบที่สองมันนี่ สกูตเตอร์ไหม ไม่ใช่ เพลงนี้ก็ไม่ใช่ ถุงไม่ใช่
ใช่ไหม
อืมนี่ไง เจอแล้วนี่ไง
มีเจอ
นี่ไง
ใส่หัวใจลงไปด้วย
อืม
เสร็จแล้วค่ะแม่
อืม เจ็ดสี่สิบห้าแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วนะ เปลี่ยนชุด
ไม่เราใส่ซับในยิน
อืม
เราใส่เสื้อในเนี่ยซับใน
อืม
ยังไงเราใส่ซับในเนี่ย
อืม
ใส่ซับในนี่ใช่ไหม
อืม
เย้
มันจะเท่นะ
เย้ เย้เย้
ไม่ใช่เหรอ
มาไม่เราชอบทานเนี่ย มาไม่เราชอบทานเนี่ยมันตีลังกา
อืม อืม
มามีดู มามีดู
อืม
เลย
อืม
มามีดูสิ
อืม
ตุ้มโอ้โหหมุนกลมเลย
ตุ่มเบรงติงตุง
เว้ย นี่ไง
Oh my god มันนี่มันนี่อยู่ไหนมันเนี่ยมันนี่มันนี่
มานี่เหรอ เวลามันจะหมดจังนะ
ยังค่ะ
อันนี้คืออะไรหรอ
มันเข็มทิศค่ะเราไม่ได้ต้องการใช้ ต้องเสียตังค์ใช้มันมีไม่ต้องการเสียตังค์มันมีต้องการหาเอง
แล้วไหนที่จับเวลาเหรอคะ
เอง นี่อ๋อมันไม่มีจับเวลา มันมีแค่จำนวนชิ้น
อืม
เราเข้าไปอีกด่านหนึ่งค่ะ
อีกด่านก็เล่นแบบธรรมดาใช่ไหม
เชื่อแล้วค่ะ
นี่ค่ะ นี่ไม่ทราบว่าที่นี่มันที่ไหนขอกันแน่ สามีจะพาออกไปข้างนอกหนูอยากออกไปข้างนอกอะค่ะ ไม่เอาสิ อยากออกไปข้างนอก แม่ไปไหนวะ เอ้าแม่อยู่นี่นี่ แม่นี่
เก็บหมดแล้วเหรอ
รอหนูด้วย
อยู่ไหนหมดเนี่ย เหลืออะไร นี่ไงแว่นตา โอ้ย ก็จะเจอ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ พอมันจะใกล้ถึงแล้วเนี่ย
เดินนะ กระเป๋า
อีกสามชิ้น
เอ้า
คนเหรอ คนหัวสีน้ำเงินเหรอ
ไป ไหนกันเลย เสือ จะ จิ้มปะจิ้มปะเออเพ เออเพ มามี
คนหัวสีน้ำเงินกับแมวเบอร์เกอร์
อืม กับกับ กับกับ เลยตอนนี้เรามีคนรับเลี้ยงแล้ว
อือหือ
นายถือกระเป๋าไว้ด้วย เดี๋ยวน่าจะไป ไปไหนสักอย่างของเขานี่แหละ นายถือกระเป๋าเตรียมไว้อีก
อืม
เดี๋ยวเผื่อจะไปกางเต็นท์
อืม
ที่ที่ ที่